ตอนนี้โวลต์อยู่ที่ สิบสองจุดหก โวลต์นะคะ เปิดเครื่องอินเวอร์เตอร์นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเพจมีสินค้าโปรโมชั่นสุดคุ้มนะคะ จัดเต็มจัดหนักนะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่จะไปแคมปิ้ง เข้าป่านอนนา พ่อค้าแม่ค้าตลาดนัด หรือจะซื้อเป็นของขวัญของฝากที่ใช้ประโยชน์ยาวๆ ถือว่าชุดนี้คุ้มค่ามากเลยนะคะ ลูกค้า ในชุดจะประกอบด้วยนะคะหนึ่งนะคะอินเวอร์เตอร์ สิบสอง โวลต์ สามพัน วัตต์นะคะ ยี่ห้อ SUOER ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าตัวนี้ สามพัน วัตต์เต็มนะคะสองเครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะคะ สิบสอง โวลต์ สิบ แอมป์นะคะ ยี่ห้อ SUOER ของแท้เช่นกันค่ะลูกค้าสามนะคะจะเป็น แอล อี ดี สามทางนะคะ ขนาด สี่สิบห้า วัตต์นะคะสี่จะเป็นขั้วไฟพร้อมสายยาวถึง สาม เมตรอย่างดีนะคะ ตัวนี้ผลิตในประเทศไทยนะคะ มีมอกให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานนะคะ ว่าชุดนี้จะทำอะไรได้บ้างนะคะ ลูกค้า ตอนนี้เราได้ต่อเครื่องอินเวอร์เตอร์กับแบตเตอรี่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาคีบเครื่องชาร์จแบตนะคะ ที่สามารถวัดไฟได้นะคะ ตัวนี้ แดงบวกนะคะ ดำลบนะคะ ลูกค้าอย่าเพิ่งเสียบปลั๊ก เครื่องชาร์จนะคะ ตอนนี้นะคะ แอล อี ดี จะบอกสถานะโวลต์ของแบตลูกนี้นะคะ ตอนนี้โวลต์อยู่ที่ สิบสองจุดหก โวลต์นะคะ ก่อนใช้งานแบตควรมีไฟมากกว่า สิบสองจุดห้า โวลต์นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องอินเวอร์เตอร์นะคะ มาลองเสียบปลั๊กหลอดไฟดูนะคะ ตอนนี้นะคะ ไฟจะตกลงเหลือ สิบสองจุดห้า โวลต์นะคะ ไฟตกแล้วไม่ควรต่ำกว่า สิบเอ็ดจุดห้า โวลต์นะคะ ลูกค้า ถ้าต่ำกว่า สิบเอ็ดจุดห้า โวลต์ ควรนำแบตไปชาร์จนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่ลูกค้านำแบตไปชาร์จจนเต็มแล้ว แต่ไฟก็ยังตกต่ำกว่า สิบเอ็ดจุดห้า โวลต์ แนะนำให้เปลี่ยนแบตให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ เครื่องชาร์จแบตตัวนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องถอดขั้วแบตออกเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเปิดฝาน้ำกลั่นนะคะ เดี๋ยวเรามาปิดเครื่องอินเวอร์เตอร์นะคะ เสียบปลั๊กเครื่องชาร์จเลยนะคะ ดูนะคะ ไฟจะกระพริบนะคะ ให้ดูตัวเลขตรงนี้นะคะ ถ้าขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แสดงว่าชาร์จแบตให้เต็มแล้วนะคะ ลูกค้า ถ้าไฟสีเขียวขึ้นตรงนี้ก็คือแบตเต็มแล้วนะคะ โปรนี้นะคะ ลูกค้า สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ จัดโปรไม่เยอะนะคะ สุดคุ้มกันไปเลยหมดแล้วหมดเลยนะคะ ลูกค้าสั่งก่อนได้ก่อนนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้าพิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรจัดส่งได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดินทางเข้าไปในสวน ไร่ นา หรือว่าจะเที่ยวช่วงหน้าหนาวที่ต้องขึ้นเขา ตั้งแคมป์ กางเต็นท์ แต่ไม่มีไฟฟ้าใช้จะต้องทำยังไง ปัญหาไม่มีไฟฟ้าใช้ในสถานที่เหล่านี้จะหมดไปได้อย่างแน่นอน
ตอนนี้ไฟกี่ดวงหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เนี่ยนะคะ
เจ็ดดวง
อ่าไฟขึ้นมาตามสายเลยนะ
เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการสาธิตโดยการใช้งานกับสว่านสี่หุนค่ะ
เครื่องแปลงไฟ สามพัน วัตต์ SUOER นี่คือเครื่องแปลงไฟจากแบตเตอรี่รถยนต์ ดี ซี สิบสอง โวลต์ ให้เป็นไฟบ้าน เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เพื่อให้ใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ทุกที่ทุกเวลาตามกำลังวัตต์ของเครื่อง ตอบโจทย์ทุกสายงานช่างจะช่างไฟ ช่างไม้ทำงานก่อสร้างหรือเพียงต้องการจะไปตั้งแคมป์ต่างจังหวัดก็สามารถต่อพ่วงอุปกรณ์ไฟฟ้าและอุปกรณ์ช่างต่างๆ ทั้งหลอดไฟ พัดลม โทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ สว่าน ปั๊มลมบ่อปลา นับว่าครอบคลุมสุดๆเลยครับ มาพร้อมกับระบบป้องกันไฟ overload เครื่องจะตัดและส่งเสียงเตือน หากกระแสไฟเกินเข้ามาในระบบปลอดภัยหายห่วง อินเวอร์เตอร์มีขนาดใหญ่ รองรับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีการกินไฟสูงได้ มีช่อง ยู เอส บี สำหรับชาร์จแบตมือถือ หรือต่ออุปกรณ์ขนาดเล็ก ภายในยังมีช่องระบายความร้อนขนาดใหญ่ และพัดลมอย่างดี แถมยังใช้งานง่าย เพียงนำสายหางปลาไปต่อเข้ากับแบต สิบสอง โวลต์ แล้วนำปลั๊กมาต่อเข้ากับเครื่องแปลงไฟ ก็พร้อมใช้งานได้อย่างเต็มที่ แม้จะต้องเข้าป่าหรือไฟดับในบ้าน ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีไฟใช้อีกต่อไปแล้วนะครับ เอาละครับ เราได้ทำการติดตั้งเครื่องแปลงไฟเข้ากับแบต สิบสอง โวลต์แล้วนะครับ ซึ่งเครื่องสิ่งที่เราจะใช้ในการ test กันในครั้งนี้ก็จะมีหลอดไฟ สอง ตัว ตัวละ ห้าสิบ วัตต์นะครับ เราเตอร์ สองพันหนึ่งร้อย วัตต์ ลูกหมูบอส หกร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ครับ โรตารี่ แปดร้อย วัตต์นะครับ เริ่มด้วยโรตารี่นะครับ ลูกหมูบอสครับ
และได้ต่อปลั๊กพ่วงแล้วนะคะ และเราก็ได้ต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกตัวนะคะ เข้าที่ปลั๊กพ่วงโดยไม่มีการต่อไฟกับกับไฟบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันดูนะคะ สังเกตนะคะ ถ้าเราต่อกับแบตถูกต้องนะคะ ไฟสีเขียวจะขึ้นหนึ่งดวงนะคะ เปิดเครื่องเลยนะคะ ไฟสีเขียวจะขึ้นสองดวงนะคะ แต่ถ้าไฟสีแดงขึ้นค้างแสดงว่าแบตจ่ายไฟมาให้ไม่พอนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะ พัดลมจะติดเมื่อมีการใช้งานเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ ตัวแรกมาลองสว่านกันดูนะคะ ใช้ได้นะคะ หินเจียค่ะ โอเคค่ะ เลื่อยวงเดือนค่ะ โอเคนะคะ หินเจียตัวใหญ่ค่ะ ตัวนี้เก้านิ้วนะคะ โอเคค่ะ แยกตัวใหญ่นะคะ ลองเลยค่ะ พอค่ะ โอเค ผ่านนะคะ ไฟเบอร์ค่ะ โอเคค่ะ ปั๊มลมนะคะ วันนี้ปั๊มลมสามสิบเมตรนะคะลูกค้า โอเคค่ะ กระทะไฟฟ้าค่ะ ตัวนี้สำหรับลูกค้าตั้งแคมป์นะคะ